มาลุย GIM JIA HUA
คิม
หัว คนจีนนี่หว่า มาทุกคน
สีนี้ได้ปะเนี่ย ได้แหละ
ได้ เราข่าวล้วน ระวังใบเหลืองใบแดง วาน
มันมีร้องปลุกใจนะ
ฝั่งเขา
อะไรนะ
ฝั่งเขาโกเป็นนี่แล้วนี่หว่า
11 คนเต็มทีม
โหเต็มทีมเลยนี่หว่าโปร
11คน 11คน เขาเคลียร์ก่อน เล่นก่อนเล่นก่อน
ไม่ได้กลัวแต่มันชอบมาตอนไม่ได้ของ
ติ๊บได้
โอ้
เอ้า เชี่ย
อื้อหือมันยังโมงกลับมาอีก
โอ้โห
อืม อืม อื
โอ้โ
ม
ยอด
ห
โอ้โห
นานเลย โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหไอ้ลูกแบบนี้นะ
เกินไป เกินไป
กูเกลียดลูกแบบนี้จริงๆเลยแม่งยิงกันง่ายจังวะ
เออ เอาไปวะ
กลางกลางกลาง
กลางกลาง หลามเบ้า
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่
เฮ้ยไม่ล้ำบอ
อืม
ล้ำ
เฮ้ย
โอ้โห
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 ไม่ล้ำได้ไงวะ โอ้
สวย เอามาตั้งสติก่อน
เออ
3 ลูกเลย
โอ้โห โอ้โห
สวย
อืม
มา
สวย ปัน
เรียบร้อย
สวย
โอ้โหเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหเฟกด้วย
ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ย
โอ้ไม่ไปหาบอล โอ้ย
อือหือโอ้
อ่ะ ตายเก๋มันกดไม่ออกเลยหมดแรง